สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พ้อกันในเช้านี้บรรยากาศหนาวๆอยู่บ้านครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวที่หว่านไว้วันอาทิตย์ก่อนๆนั่น หว่านมาได้อาทิตย์กว่าแล้วครับพี่น้องครับ ข้าวมันออกหน่อบ่ โอ้ยออกอยู่พี่น้อง ออกอยู่ออกอยู่ ก็ เออสิได้เริ่มมาตัดหญ้าแล้วครับพี่น้องครับ ข้าวออกแล้วครับ ตัดหญ้าขางกันแท้ละพุ่นหกบ่ทันตัดพี่น้อง ว่าข้าวออกหน่อแล้วค่อยสิตัดว่าซั่น เออออกหน่ออยู่พี่น้องออกอยู่ออกอยู่ เกิดดีอยู่เกิดดีอยู่หว่านแห้งไว้พี่น้อง หว่านข้าวแห้งไว้ หลังจากออกหน่อแล้วบาดทีนี้ก็สิได้มา ขึ้นมาจักหน่อยก็สิได้มา ถ้าหญ้าเกิดก็สิได้มาฉีดยาฆ่าหญ้า อืม ออกออกออก กำลังสิทยอยออกทยอยโป่งแล้วครับพี่น้องสังเกตเบิ่ง เพิ่งได้อาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆประมาณแปดมื้อเก้ามื้อแล้วพี่น้อง หนาวพี่น้อง อากาศจั่งใดมันหนาวเย็นไหมเป็นเย็น ดึกๆมาสิเย็นเดะนี่คือบรรยากาศ กลางทุ่งนายามมื้อเช้าเดี๋ยวนี้ยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับนี่ตะเว็นพวมขึ้นนะครับ แสงตะเว็น ส่องมาจ้าเลยนะครับ โอ้ไร่นี่ก็เกิดดี <coughs> ก็สิได้มาตัดหญ้า บ่ตัดบ่ได้เดี๋ยวหนูสิลองเข้าพี่น้อง ข้าวโป่งแล้วข้าวออกแล้วออกหน่อแล้ว แสดงว่า สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งครับพี่น้องครับ <coughs> ว่านแห้งก็จั่งซี้แหละพี่น้องก็ต้อง ต้องทำใจจักหน่อย ต้องทำใจต้องทำใจ โอ้เกิดดีเกิดดี <coughs> เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์สิมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับว่าสิเป็นจั่งใด โอ้มื้อนี้แห้งคักพี่น้อง เกิดบ่ปานใดวะมันแห้งคัก ขึ้นมาก็จะได้สร้างโอ้เบี้ยหญ้าขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เบี้ยหญ้า <coughs> หญ้าขึ้นแล้ว <coughs> พาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่ง ไร่เบิ่งนานะครับเบิ่งข้าวที่หว่านไว้ว่ามัน เกิด ส่ำใดบ่เกิดส่ำใด ไร่นี่บ่ปานใดพี่น้องแต่ว่าเบี้ยหญ้าน่ะโอ้คักแท้ ทุ่งกว้างพี่น้อง <coughs> ไร่นี่ก็เกิดดีพี่น้องผมกำลังสอดขึ้นมาผมออกไปแหว่เลย โอ้ต้องรอเวลาอีกจักหน่อยครับรอเวลาอีกจักหน่อย กำลังสอดพออไปแหว่เขียว หญ้าก็แกมขึ้นมานะ บรรยากาศเย็นสบายครับพี่น้องครับ ยามนี้ อยู่กลางทุ่ง อ๋ออันนี้แม่นอันนี้แม่นเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังมาเนี่ย ปั้นไว้ซื่อติ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับพี่น้องครับ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่าหั้นใช้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวบ่ได้ <laughs> เออ เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า <coughs> มื้อนี้ยากลำบากหลายพี่น้องเอ้ยพัดโควิดเข้ามานี่ ก็ได้มานี่ อยู่บ้านอยู่ช่องนะครับ สิได้มีโอกาสไปพ้อพี่พ้อน้องง่ายบ่แล้วเทิงเวที สำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ อดเอาเด้อนะครับ พ่อพญาก็อดคือกัน อยากไปพ้อพี่พ้อน้องคือกัน เป็นนำโรคผีบ้าผีบออิหยังแหล้วพี่น้องเอ้ย เฮาเหลียวตัด เหลียวตัดแสงตะเวนพี่น้อง สิเป็นหน่อสักลาก กำลังโผล่ก็มี บางหน่อที่มันอยู่เลิกมันก็ สอดบ่ทันหมู่ ก็มี โอ้นี่ โอ้จะแม่นเบี้ยหญ้าเบี้ยเขาพี่น้อง <laughs> เบิ่งบ่ออกก็โลด บัดฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วแล้วพุ่นนี้พี่น้องจะค่อยรู้รู้จักว่าข้าวมีเท่าใด ข้าวเกิดเท่าใด อืมกำลังขึ้น อีกสองอาทิตย์ครับพี่น้องครับ มันค่อยสิรู้ว่า ข้าวนี่เกิดเบิดบ่เบิดนะครับ อีกสองอาทิตย์รู้กันรู้กัน เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปมาเบิ่งทุ่งเบิ่งท่า เบิ่งข้าวบรรยากาศยามมื้อเช้า ต่อไป ทุ่งผืนนี้ก็สิเขียวเบิดเดะพี่น้อง เป็นสีเขียวขึ้นมาอีกคือเก่า <coughs> สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official นะครับ กดแชร์กด Subscribe หน่อยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ แล้วขอฝากอีกช่องหนึ่งพี่น้องครับ ช่องพ่อพญาลำเพลิน อีกช่องหนึ่งที่พ่อพญาเปิดไว้นะครับ ขอฝากกับพี่กับน้องไว้ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีครับกับบรรยากาศเช้าๆ อยู่กลางทุ่งครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ